ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปเสร็จแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ มีชื่อตอนว่าโฉมหน้า หลังจากที่ดูดซึมซับเวอร์กินแล้วการสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้เริ่มขึ้น จากนั้นเรื่องยุ่งยากทั้งหมดริมูรุก็เลยทิ้งให้ราฟาเอลเป็นคนจัดการอยู่คนเดียวเดริมูรุก็ได้ teleport ไปยังเรือเหาะที่เหลืออยู่เพียงลำเดียวและมันก็ได้มาถึงด้วยความเร็วสูงสุดริมูรุแล่นด้วยความเร็วที่เหนือเสียง แม้ว่าตัวริมูรุจะตามทันแต่ก็มีปัญหากับเจ้าหนูสกปรกด้วยริมูรุก็คิดว่ามันดีที่สุดที่เขาจะจัดการกับปัญหาอย่างรวดเร็วเมื่อพิจารณาถึงการต่อสู้อันดุเดือดที่เพิ่งจะเกิดขึ้นบนเรือลำนี้ ก็นับว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่เรือลำนี้ยังคงสามารถบินได้ในสภาพที่น่าสังเวช เหล่าพวกปีศาจที่เข้ามาก่อนริมูรุได้คุกเข่าต้อนรับริมูรุเศษซากของการต่อสู้ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ในพริบตาความเสียหายที่เกิดขึ้นได้รับการเยียวยาอย่างสวยงามแสดงให้ถึงความงดงามตามปกติของพวกมันอย่างไรก็ตามเมื่อมองผ่านสายตาประเมินที่เชี่ยวชาญพลังของพวกเขาก็อยู่ระดับการดำรงอยู่ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก บางทีก็อาจจะเป็นผลที่ตามมาของการวิวัฒนาการแบบบังคับสำเร็จความปั่นป่วนทางเวทมนต์ก็เล็กน้อยที่พวกเขามีอยู่ในการควบคุมที่สมบูรณ์แบบดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้าใจอะไรบางอย่างจากการต่อสู้ในครั้งนี้นี่มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหนือสิ่งอื่นใดริมูรุก็ได้รู้สึกโล่งใจ และต่อมาริมูรุก็พูดว่าทำงานได้ดีมากยอดเยี่ยมมากที่ทุกคนสบายดี พอได้ยินริมูรุพูดเช่นนั้นตัวแทนของปีศาจก็ได้พูดว่าคำพูดของท่านริมูรุพวกเราไม่คู่ควรกับคำพูดแบบนั้นพวกเรารอดมาได้และได้รับความแข็งแกร่งตามคำสั่งของท่านริมูรุมาแล้วเหล่าปีศาจที่พูดคำเหล่านั้นก็ได้ก้มหน้าลงพร้อมๆกัน และต่อมาริมูรุก็คิดในใจว่าอะทั้งที่บอกว่าไม่ตายไม่ได้บอกให้รอดจนสุดขอบ เพื่อเอาชีวิตรอดและแข็งแกร่งขึ้นพวกมันคือเผ่าพันธุ์อะไรกันแน่เนี่ย ตัวริมูรุก็ตกใจอย่างมากที่พวกเขาคิดว่าตัวริมูรุเป็นเจ้านายที่ออกคำสั่งที่ไร้สาระแบบนั้นและต่อมาริมูรุก็พูดอีกว่าอ่าใช่ไม่ว่าในกรณีใดเหนือสิ่งอื่นใดฉันก็ดีใจที่ทุกคนปลอดภัย พวกปีศาจก็ดูมีความสุขอย่างมากที่ได้รับคำชมจากริมูรุ ริมูรุก็คิดในใจว่าอืมอะไรก็ได้จากนี้ไปฉันควรจะให้ความสนใจกับพวกนี้มากขึ้นแต่จริงๆแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ริมูรุจึงได้ตัดสินใจที่จะไตร่ตรองในภายหลังและเขาก็ได้เปลี่ยนความคิดและยืนยันกับสถานการณ์ต่อไป เดริมูรุก็ได้พูดว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าหนูสกปรกเป็นอย่างไรบ้าง คนเช่นนั้นเดโวก็พูดว่าคือคือดูเหมือนว่าเจ้าหนูสกปรกเพิ่งมาถึงอุปกรณ์โอนย้าย เพราะฉะนั้นริวโรก็คิดว่าหืมถ้าฉันอยากจะหยุดมันตอนนี้ก็คงถึงเวลาแล้วและฉันก็คิดว่าจะฆ่าเจ้าหนูสกปรกนั่นที่นั่นและดึงความทรงจำของเขาออกมาอย่างไรก็ตามบุคคลที่อยู่เหนือระดับแรงเอก็จะมีความต้านทานสูงและการได้รับความทรงจำก็จะได้รับการคุ้มครอง โดยจิตวิญญาณนั้นก็ดูเป็นเรื่องยากและสำหรับผู้ที่ครอบครอง Ultimate Skill มันก็จะล้มเหลวอย่างไม่ต้องสงสัยเจ้าหนูสกปรกไม่เพียงแค่ด้อมๆมองๆแต่ตามดีอาโบว่าพลังที่แข็งแกร่งก็สัมผัสได้จากมัน เห็นได้ชัดว่าเขาสามารถขโมยความสามารถของคอนโดได้บางส่วนหากว่าต้องการที่จะขโมยความสามารถหรือว่าทักษะในความหมายที่แท้จริงก็คือของคำว่าวิญญาณของอีกฝ่ายจะมีความสำคัญหากปราศจากสิ่งนั้นเจ้าหัวขโมยมันก็อาจจะกลืนกินส่วนหนึ่งของเนื้อหนังแม้ว่ามีเพียงตัวแปรที่ด้อยกว่าเท่านั้นที่จะสามารถแยกส่วนได้แม้ว่าจะสามารถจะทะลุส่วนของเส้นกั้น พื้นที่รบกวนที่จัดขึ้นมาโดยเหล่าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่กว่าหกร้อยตนพวกเขาก็ใช้ความสามารถที่ยุ่งยากบางอย่างอย่างมันต้องสงสัยและตามที่วางแผนเอาไว้ในตอนแรกกลยุทธ์ก็คือการล่อให้นักเชิดหุ่นที่อยู่เบื้องหลังโดยใช้จักรพรรดิเป็นเหยื่อล่อดังนั้นจงถอนรากถอนโคนความชั่วร้ายที่รากของมันคำมั่นสัญญาที่จะปล่อยตัวจักรพรรดิลูราน่าจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน และต่อมาริวโรก็พูดว่าฉันไม่ควรต้องกังวลว่าเขาจะหนีออกไปได้ใช่ไหม พอนิชนานเดฟก็ตอบว่าเฮ้อเฮ้อไม่มีปัญหาขอรับ พอนิชนานริวโรก็คิดในใจว่าดี หลังจากนั้นริวโรก็ได้ตั้งเป้าหมายและได้ออกคำสั่งให้มาทำความสะอาดระเบียบที่นี่อย่างรวดเร็วเจ้าหนูสกปรกที่อยู่ในร่างกายของกาดิมเวก้าก็แกล้งทำเป็นปกป้องจักรพรรดิลูราล่าในขณะที่เขาได้เปิดใช้งานอุปกรณ์ถ่ายโอนและเวก้าก็ได้หันไปพยักหน้าทางเหล่าจอมเวทและพลตีแซมจำนวนน้อยที่คอยปกป้องจักรพรรดิอยู่ และเวก้าก็พูดว่าฉันจะไปข้างหน้าพวกนายก็รีบหนีไปด้วยเขาได้ทิ้งคำพูดที่ไม่จริงใจเหล่านี้เอาไว้เวก้าจึงได้ย้ายและหลบหนีไปโดยธรรมชาติแล้วเขาได้นำจักรพรรดิลูราล่ามาด้วยและหลังจากที่มาถึง ห้องโอนย้ายภายในส่วนลึกที่สุดของพระราชวังอิมพีเรียลของเมืองหลวงเวก้าก็ได้ทำลายอุปกรณ์ถ่ายโอน รูปแบบเวทมนต์ที่บางมันได้ส่องประกายและลึกลับได้ถูกปอกออกเป็นชิ้นๆจากคลื่นกระแทกจากพลังงานของเวก้าการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์เคลื่อนย้ายของเรือเหาะและเมืองหลวงของจักรวรรดิก็ได้ถูกตัดขาดออกไปพวกปีศาจจะไม่สามารถไล่ตามเวก้าได้อีกต่อไป คนที่อยู่เบื้องหลังจะต้องถูกสังหารหมู่แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เวก้าไม่เคยได้สนใจ เวก้าก็ได้สูดลมหายใจและยิ้มกว้างอย่างไม่เกรงกลัวได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเวก้าก็มีความมั่นใจในตนเองอย่างมากในพลังของตัวเขาเองอย่างไรก็ตามเขาก็ถือว่าปีศาจจากก่อนหน้านี้เป็นคนฆ่าเจ้าสัตว์ร้ายกาดิม และคนที่ต่อสู้อยู่กับคอนโดและดัมลาด้าพวกเขาก็เป็นสัตว์ประหลาดของแท้ ราชาสัตว์อสูรกาดิม เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งซึ่งเหนือกว่าจอมมารทั่วไป อย่างไรก็ตามเวก้าก็ไม่คิดว่าเขาจะแพ้ และหากว่าเขาต่อสู้กันจริงๆ เวก้าก็มั่นใจในโอกาสในการชนะ อย่างไรก็ตาม มอนสเตอร์เหล่านั้นก็สามารถแซงหน้าเวก้าได้อย่างง่ายดาย ซึ่งมันก็ถึงขีดจำกัดของความแข็งแกร่งของมนุษย์ในฐานะนักปราชญ์แล้ว แม้ว่าศีรษะของเวก้าจะมีควันออกจนถึงจุดที่รู้สึกเหมือนกับว่าความโกรธเกรี้ยวของเขาจะระเบิดออกมา เมื่อระงับความโกรธของเขาได้แล้วเขาก็ได้นำตัวจักรพรรดิไปยังตำแหน่งที่กำหนดเอาไว้ตามคำสั่งในตอนแรก และในตอนนั้นก็ได้มีบุคคลหนึ่งพูดว่า คุณต้องใช้เวลาของคุณอย่างแน่นอนเวก้า จักรพรรดิลูเรล่าสบายดีไหม เสียงนั้นได้ดังมาจากทางด้านของบัลลังก์เก้าอี้ที่มีแต่จักรพรรดิเท่านั้นที่ได้รับเกียรติอนุญาตให้นั่งได้ และเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนนั้นด้วยท่าทางที่ผ่อนคลาย เขาก็ได้ติดต่อมาหาเวก้าที่เพิ่งจะมาถึงด้วยน้ำเสียงที่สบายๆ เขามีผมสีดำดวงตาสีดำ เป็นลุคแบบชาวญี่ปุ่นแท้ และเขาก็เป็นคนที่ควรจะถูกกำจัดโดยคอนโด โยกิคามุนะซากะ และเงาที่ยืนอยู่ด้านหลังของเขาก็เป็นความงามที่อุดมสมบูรณ์ที่ตรงกันข้ามกับรูปลักษณะของเธอ เธอก็เป็น ผู้กล้าที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โคเอโอเบล โคเอก็อาจจะไม่เต็มใจในขณะที่เธอยืนอยู่ที่นั่น ด้วยท่าทางที่ไม่สนใจ ตามสัญชาตญาณของเธอ เธอก็ได้ทิ้งความรู้สึกไม่แยแส และต่อมาเวก้าก็พูดว่าเขาโอเค แต่อย่างไรก็ตามจอมารริโมรุนั่นก็เป็นสัตว์ประหลาดอย่างแน่นอน ผู้ชายคนนั้นก็ได้ปิดกั้นฉันลงครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตามทุกอย่างก็เรียบร้อยดีใช่ไหม การรัฐประหารถูกระงับหรือว่าอะไร ฉันได้ยินมาจากเจ้ากาดิมและคนอื่นๆ แล้วคุณล่ะสบายดีไหม พอเช่นนั้นโยกิก็พูดว่า ฉันดูไม่เป็นอะไรเหรอ ฉันเจอเรื่องแย่ๆตรงนี้รู้ไหม ฉันขอให้โคเอที่นี้ฟื้นคืนชีพฉันในโอกาสที่ฉันตาย ต้องขอบคุณที่ฉันทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้ แต่จริงๆแล้วฉันก็ตายไปแล้ว ต้องขอบคุณสิ่งนั้น ความปรารถนาคำสั่งที่อยู่เหนือโคเอ ได้ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความผิดของคอนโดและดัมลาด้า ไม่ว่าจะเป็นดัมลาด้าหรือว่าคอนโด การซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขาก็เป็นเรื่องที่น่ารำคาญอย่างมาก โยกิก็ได้เริ่มอธิบายให้เวก้าฟังด้วยท่าทางที่เกินจริง ในขณะที่เขาได้เล่าต่อทันใดนั้นเขาก็ได้จ้องมองไปที่เวก้า และโยกิก็พูดว่า อ้า มนุษย์เวก้า เพื่อนของคุณกำลังติดตามไปใช่ไหม ในขณะที่ถอนหายใจเขาก็ได้คร่ำครวญและเอามือไปลูบที่หัวของเวก้า และเขาก็ได้ยิงการโจมตีออกไปหนึ่งครั้ง ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเขาก็สามารถกำจัดร่างโคลนของมอสที่ทำการลาดตระเวนบนตัวของเวก้า ปีศาจขนาดเท่ากับกำปั้นขนาดเล็กๆ ที่ถูกผ่าครึ่งอย่างแรง ได้ถูกทำลายโดยไม่สามารถต้านทานได้ และต่อมาโยกิก็พูดว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงอีกหน่อยก็น่าจะมาถึงที่แห่งนี้และด้วยความร้อนรนหรือมากกว่านั้นดูเหมือนว่าลูกน้องของริมุรุซังนั่นจะยอดเยี่ยมอย่างน่ากลัวโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนเราประมาทไปหน่อยใช่ไหมเวก้าลงมือทำกันเถอะพอเช่นนั้นเวก้าก็ตอบว่าอ่าใช่ฉันประมาทที่นั่นแย่จังโยกิก็ได้ยักไหล่ตอบให้กับเวก้าและเวก้าก็ยังคงดูราวกับว่าเขาทำหน้าบึ้งอย่างไรก็ตามในความเป็นจริงเขาก็ไม่ได้ไตร่ตรองเลยเอาที่จริงเวก้าเขาไม่ได้สังเกตในตอนนั้นเพราะว่าเขาห่อเหี่ยวแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าความเย่อหยิ่งของเขาถูกเหยียบย่ำไปทั่วและเขาก็โกรธถึงแกนกลางของเขาไม่มีที่ว่างให้ไตร่ตรอง มันค่อนข้างจะน่ารำคาญดูเหมือนว่าเราจะต้องไม่ประมาทกับลูกน้องของจอมมารริมุรุโยกิก็ได้ย้ายไปยังที่อื่นและเขาก็พาเวก้าและโคเอไปด้วยเขาได้เคลื่อนไหวด้วยเวทมนต์ถ่ายโอนที่เขตชานเมืองของเมืองหลวงนั่นก็คือที่จัดศพสถานที่ที่เวกินได้ออกอาละวาดและส่งผลความเจ็บปวดไปให้กองพลผสมในการชำระล้างสีชาตินี่คือที่ที่ศพของเหล่าทหารยอดฝีมือภายใต้สังกัดของโยกินอนหลับไหลอยู่ ไฟชำระล้างที่ไม่อาจล้างไปได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่เวลาผ่านไปสักพักมันก็ได้เริ่มอ่อนลงและในที่สุดมันก็ได้ดับไปโดยธรรมชาติแล้วพวกมันก็ดูเหมือนว่าเป็นช่วงเวลาก่อนตายราวกับว่าพวกเขาก็แทบจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อัศวินหลวงหมายเลขสิบเอ็ดและก็ต่ำกว่านั้นก็ยังคงอยู่ในเมืองหลวงของจักรวรรดิได้เตรียมตัวเตรียมวัตถุดิบสำหรับอามาเกดดอนเรียกกองทัพเทวทูต หากถูกเรียกมาเพียงเท่านั้นกองทัพทูตสวรรค์ก็ไม่ใช่ภัยคุกคามศักยภาพในการต่อสู้โดยเฉลี่ยของพวกมันก็อยู่ที่ระดับแรง บี บวกเท่านั้นแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วเมื่ออสูรที่อัญเชิญออกมามีระดับแรง เอ ลบพวกมันก็จะเป็นภัยคุกคามของประเทศของมนุษย์ได้อย่างเพียงพอแม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลวในการต่อสู้กับจอมมารชั้นยอดแต่กองกำลังที่มีระดับแรง บี บวกมากกว่าหนึ่งล้านตนระดับมันก็เพียงพอแล้ว แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การพิจารณากรณีของการเผชิญหน้ากับมนุษยชาติแม้ว่าจะไม่มีปัญหาในคลาสจอมมารรุ่นเก่าแต่สมาชิกปัจจุบันของออกตาแกรมก็อยู่ในระดับที่ต่างออกไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในแง่ของคุณภาพ ดังนั้นในครั้งนี้นี่ก็เป็นครั้งแรกที่โยกิได้ตัดสินใจ จะลองจุติเทวทูตโดยใช้จักรพรรดิดูลล่าจนถึงตอนนี้การประหารชีวิตนี่มันก็เป็นข้อห้ามและเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่เขาได้เสียสติไปแล้วครึ่งหนึ่งณจุดนี้มันก็อาจจะถูกล่อลวงให้นำข้อเสนอของ ผู้พิพากษาคิงมิคาเอลไปใช้งาน ทั้งคนเป็นและคนตายเพื่อที่จะกำหนดความแตกต่าง ทั้งสองก็ได้เตรียมการเอาไว้แล้ว สถานที่แห่งนี้มันเข้ากันได้ดีกับวัตถุประสงค์ของโยกิ แม้มีจุดประสงค์ในการตัดผู้ไล่ตาม และเมื่อพวกเขาได้ลบร่างโคลนติดตามนั้นไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาจึงได้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น เวก้าก็ได้เข้าใจการกระทำของโยกิ และในขณะที่พวกเขากำลังคิดอะไรอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงคนพูดว่าสถานที่นี้คืออะไร เกิดอะไรขึ้นกับการต่อสู้ คนที่พูดขึ้นมานั้นก็คือจักรพรรดิลูดาร่าซึ่งอยู่ในสภาพมึนงง จนถึงตอนนี้ก็ได้เอ่ยปากพูดขึ้นมา ในขณะที่เขารู้สึกตัวเพียงแค่ครึ่งเดียว ดูเหมือนว่าเขาจะตื่นขึ้นมาในไม่ช้า แม้ว่ามันจะเร็วกว่าที่วางแผนเอาไว้เล็กน้อย โยกิก็ได้ตัดสินใจได้ย้ายแผนการของเขาไปสู่ขั้นตอนถัดไป โยกิก็ได้กระพริบตาให้กับเวก้าขณะที่เขาได้นำตัวโคเอไปซ่อน เมื่อเห็นเช่นนั้นเวก้าก็ได้เข้าใจเจตนารมณ์ของโยกิ และนี่มันก็เป็นหนึ่งในรูปแบบที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้าหลายรูปแบบ เมื่อเข้าใจในสิ่งนี้เขาก็ได้คุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว และเผชิญหน้ากับจักรพรรดิ แม้ว่าอุบัติเหตุมันจะรุมเร้าแต่ก็ยังคงอยู่ในการคาดหมาย แม้ว่ามันจะ แม้ว่าอุบัติเหตุมันจะรุมเร้าแต่ก็ยังคงอยู่ในความคาดหมาย หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงพวกเขาก็จะได้ใช้ทักษะพิเศษของทักษะขั้นสูงสุดของจักรพรรดิลูดาร่าราชาแห่งผู้พิพากษาคิงมิคาเอลและใช้อามาเกดดอนนี่ก็เป็นบทบาทที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้าของเวก้าและยูกิก็ได้รู้สึกโล่งใจที่เวก้าได้เข้าใจ และในตอนนั้นยูกิก็คิดในใจว่าผู้ชายคนนั้นฉันก็กังวลว่าเขาจะลืมไปเพราะว่าเขาเป็นคนโง่ ตรงกันข้ามกับความเชื่อของเขาเวก้าก็มีสิ่งที่เรียกว่าสมองด้วย แม้ว่าเขาจะอวดความแข็งแกร่งของตัวเขา แต่เมื่อถึงเวลาเช่นนี้ เขาก็จำได้เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่มีพละกำลังมากกว่าของเวก้า ไม่ว่าในกรณีใดเขาก็ได้ถอนหายใจเมื่อเห็นว่ากลยุทธ์ดำเนินต่อไปได้ด้วยดี เวก้าก็ไม่ได้ฟังแผนการของโยกิอย่างละเอียด อย่างไรก็ตามด้วยการใช้ความสามารถของจักรพรรดิลูดาร่า เป้าหมายปัจจุบันของพวกเขาก็จะสำเร็จลุล่วง ในแง่ของบทบาทของเวก้าในการต่อสู้รบรัฐประหาร มันคือการทำให้เป้าหมายสูงสุดของพวกเขาเป็นจริง ทำให้จักรพรรดิลูดาร่าได้ใช้อามาเกดดอนได้สำเร็จ เดิมทีนั่นก็เป็นบทบาทของโยกิ แต่เนื่องจากว่าแผนการรัฐประหารมันล้มเหลว แผนการมันจึงได้ถูกส่งผ่านไปให้เวก้าที่อยู่ตรงกลาง ถ้าโยกิตายเวก้าก็จะเป็นคนลงมือเอง ในแผนการเดิมพวกเขาก็จะปราบจอมมารริมูรุให้สำเร็จและดำเนินการก่อนที่การปะทะครั้งสุดท้ายกับกี แต่เนื่องจากเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันหลายครั้ง แผนการจึงได้ถูกผลักดันออกไปยังข้างหน้า และต่อมาเวก้าก็ได้พูดว่าฝ่าบาทไม่เป็นไร กาดิมผู้นี้กังวลมาก ในขณะที่เวก้ากำลังทำหน้าที่เป็นกาดิมอยู่นั้น เขาก็ได้เริ่มอธิบายสถานการณ์ให้จักรพรรดิฟัง กองทัพได้ถูกกวาดล้าง คนโดและดัมราด้าและอัศวินหลวงคนอื่นๆก็คาดว่าจะต้องถูกทำลายไปแล้วเช่นกันในขณะที่เวลกินชะงักไปชั่วขณะเขาก็ได้หลบหนีไปพร้อมกับจักรพรรดิและเขาก็ได้ท่อนสถานการณ์ที่ครุ่นคิด และต่อมาจักรพรรดิก็ได้พูดว่านี่เจ้าพูดอะไร เจ้ากำลังพูดว่าดัมบาด้าและเวลกินกำลังคงต่อสู้อยู่ใช่หรือไม่เพราะฉะนั้นเวก้าก็ตอบว่าใช่แล้วฝ่าบาทท่านคอนโดหรือว่าท่านดัมบาด้ากำลังต่อสู้เดิมพันด้วยความตายเพราะฉะนั้นจักรพรรดิก็พูดว่าอย่างนั้นเหรอจากนั้นก่อนที่มันจะสายเกินไปเราก็ต้องไปช่วยเหลือพวกเขา ฉันจะต้องอัญเชิญเทวทูตเตรียมตัว เพราะฉะนั้นเวก้าก็ตอบว่าแต่ฝ่าบาท เวก้าที่อยู่ในรูปลักษณ์ของกาดิมก็ทำท่าเหมือนว่าจะห้ามแต่เขาก็ไม่พูดอะไรต่อไป โดยที่ไม่ปล่อยให้รอยยิ้มด้วยความดีใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขาภายใต้หน้ากากนั้นแม้ว่าพวกเขาจะสงสัยว่าจักรพรรดิจะทำการอัญเชิญเทวทูตจริงๆหรือไม่แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีในตอนนั้นทั้งโยกิและเวก้าก็คิดในใจว่าอีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้วพวกเขาก็คิดเช่นนั้นและยิ้มที่เป็นธรรมชาติของพวกเขาก็ได้ผุดขึ้นมาบนใบหน้าของพวกเขาแต่นั่นมันก็ไร้เดียงสาเกินไป ในตอนนั้นก็ได้มีเสียงพูดว่าพุทโธน่าก็คงจะลำบากใจนอกจากนี้ไม่จำเป็นต้องช่วยชีวิตพวกเขาท้ายที่สุดสองคนนั้นก็ตายไปแล้วเสียงอันไพเราะก็ได้ดังก้องอยู่ในหูของเวก้ามันเป็นไปไม่ได้เวก้าก็ได้คิดในขณะที่เขาพยายามที่จะปฏิเสธความคิดที่เพิ่งจะเข้ามาในหัวของเขาแต่ราวกับว่าจะเย้ยหยันการกระทำของเวก้า และต่อมาก็ได้มีเสียงพูดอีกว่าเฮ้คุณน่ะคุณกล้ามาทำลายความสนุกของฉันได้อย่างไร ชีวิตของคุณก็คงจะไม่เพียงพอที่จะต้องชดใช้กับสิ่งนี้ได้โปรดร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดและความเจ็บปวดเพื่อปลอบโลมใจของฉัน ราวกับว่าไม่ได้มีอยู่ที่ไหนเลยแต่จู่ๆก็ได้มีใครบางคนปรากฏตัวขึ้นทางด้านหลังของพวกเขาและหลังจากนั้นเขาก็ได้สังเกตเห็น ปลายกระบอกปืนที่ปล่อยลูกกระสุนพุ่งมาที่ศีรษะของเขาแม้ว่าเขาจะสวมชุดเกราะที่ศีรษะของเขาอยู่ด้วยก็ตามแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาก็ได้รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามันจะไม่สามารถป้องกันได้ และในตอนนั้นเวก้าก็พูดว่าเดี๋ยวก่อนถึงเวก้าจะพูดเช่นนั้นแต่อีกบุคคลหนึ่งก็ไม่สนใจและพูดว่า กลับใจเมื่อคุณได้ติดอยู่ในความกลัวความกลัวความขุ่นเคืองเรือนจำต้องสาปแห่งความขุ่นเคืองและความกลัวแม้กระทั่งจิตวิญญาณของเขาก็จะถูกกลืนกินและเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความทรมานอย่างไม่รู้จบจากสุดยอดของเวทมนต์ที่ทำลายล้างจิตใจที่มีต่อการต่อต้านบุคคลการวิเคราะห์ของราชันแห่งการสูญพันธุ์อาบัดดอน และกระสุนของนิโคซิตกระสุนเนื้อลายที่รับสืบทอดมาจากคนโดได้ถูกยิงไปที่เวก้า ปืนพกขนาดใหญ่และดูหยาบที่อยู่ในมือของเด็กสาวที่ไล่ตามมา ในฐานะที่เป็นตัวแปรที่ขยายใหญ่ขึ้นของคอนโด ที่เคยได้ถือเอาไว้ พลังที่คาดหวังมันก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน และผลกระทบของเวทมนต์ที่ถูกผนึกเอาไว้ภายในกระสุนปืนที่ยิงออกมาจากปืนพกนั่น มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นและถูกปล่อยออกมา ภายในกะโหลกศีรษะของเวก้าด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ร่างกายของเวก้าก็ได้รู้สึกถึงการกัดกร่อนจากคำสาป วิญญาณของเขาก็ได้กลายเป็นเชลยของความทรมานไม่รู้จบ และบุคคลที่ยิงเวก้านั้นก็ไม่ได้ให้โอกาสในการอธิบายตนเอง เขาก็ได้ถูกยิงโดยไม่ลังเล ตามการคาดการณ์ของอาเกล่าอีกชื่อหนึ่งที่จัดอันดับเป็นบุคคลที่ไม่ควรทำให้โกรธหรือไม่ถ้าเอาดีอาโบที่เป็นสุภาพบุรุษหรืออย่างเฮตาลซ่าและคาเรล่านั้นน่ากลัวมาก ในแง่นั้นริมุรุก็ดีใจมากที่อัลติมาดูสงบดีมันก็ยากที่จะเชื่อว่าเธอเป็นปีศาจเธอก็ได้ถูกลูกน้องของเธอเรียกว่าโอโจ ผู้ช่วยหลักของเธอก็เป็นพ่อบ้านเช่นกันดูเหมือนว่าเธอจะได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดี เธอก็อาจจะมีอิทธิพลอย่างมากมาย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เธอก็อาจจะเป็นลูกสาวของราชาปีศาจด้วยซ้ำ เมื่อมองไปที่คาเรล่าที่กำลังไล่ล่าหนูสกปรกโดยที่ไม่ลังเลริมุรุก็ได้เริ่มเดินออกไป แต่พวกเขาก็ขอให้พวกเขายุติจักรพรรดิลูนาร่าและหนูสกปรกและริมุรุก็ได้อนุญาต แต่ผลที่ได้ก็คือสิ่งนี้ แต่อันที่เหลืออยู่มันก็น่าจะเป็นเจ้าตัวที่เข้ามากินเหยื่อล่อจักรพรรดิลูนาร่าอัลติมาเองก็รู้สึกร้อนแรงเกี่ยวกับการฆ่าจักรพรรดิลูนาร่าและเข้ามาหาริมูรุด้วยความประสงค์ริมูรุก็ได้ยกสิ่งนั้นให้กับเธอไปและด้วยเหตุนี้ ผู้ต่อสู้ของริมูรุก็คงจะเป็นผู้บงการ และต่อมาริมูรุก็พูดว่า โอ้หยุดซ่อนตัวแล้วออกมาเถอะ นายอยู่ที่นั่นใช่ไหมโยกิริมูรุก็ได้ถามพร้อมกับหันหน้าไปทางความมืด แล้วตอนนั้นก็ได้มีเสียงตอบกลับมาว่าน่าเสียดายฉันถูกเปิดเผย ไม่สามารถคาดหวังน้อยลงจากริมูรุซังยูกิเขาก็ได้พูดในขณะที่เขาเดินออกมาจากในเงามืดเฉยเช่นตอนที่เขากลับมาที่เมืองหลวงในรูปลักษณะที่เฉยเมยและความรู้สึกสบายๆราวกับว่าเขาได้พบกับเพื่อนเก่า แต่ริมูรุก็ไม่สามารถทิ้งเขาเอาไว้ตามลำพังได้ เขาก็อันตรายเกินไป และต่อมาริมูรุก็พูดว่าฉันคิดว่ามันจะเป็นการดีนะ ถ้านายไม่ทำอะไร ยังไงก็ตามมีคำพูดสุดท้ายก่อนตายไหม พอริมูรุพูดเช่นนั้นโยกิก็ตอบว่าฮ่าฮ่าตรงประเด็นเลยริมูรุซัง แต่คุณคิดว่าฉันจะตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพอเช่นนั้นริมูรุก็ตอบว่า ไม่ฉันจะไม่ทำแต่ว่าตอนนี้นายก็ได้ลงมือทำไปแล้ว แต่ถ้านายไม่ทำไปมากกว่านี้เราก็สามารถตกลงกันได้เพียงแค่ผนึกนายเอาไว้ แล้วนายจะพูดอะไรเสรีภาพของนายก็จะถูกจำกัด แต่ก็ยังดีกว่าต้องตายใช่ไหมล่ะ พอในเช่นนั้นโยกิก็ตอบว่าไร้เดียงสาก็ยังคงไร้เดียงสาเกินไป คุณไม่เปลี่ยนไปเลยก็ยังคงเป็นที่รองเท้าที่ดีอีกด้วยแต่ทางที่ดีคุณควรจะหยุดคิดว่าคุณชนะแล้ว มันไม่ได้เป็นไปตามที่ริมูรุได้คาดการณ์เอาไว้ริมูรุก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว อย่างไรก็ตามมันก็มีเรื่องของการปลดปล่อยตัวของโคเอ และเขาก็ได้สร้างความปรารถนาคำสั่งแปลกๆ เกี่ยวกับตัวเธอก็จะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงริมุรุก็ต้องการที่จะลองจัดการกับสถานการณ์ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้น แต่ริมุรุก็เดาว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ และเขาก็ได้เผชิญหน้ากัน และเตรียมตัวอย่างเงียบๆ ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า